สวัสดีครับนี่คือคิดไซโค้งบอลไทยยังไงต้องคิดไซโค้งอยู่กับผมเจวรปัฐนะครับข่าวสารในรอบวันที่ผ่านมามีเรื่องราวอะไรน่าสนใจบ้างนะครับเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับเรื่องของสโมสรเรื่องของสมาคมนะครับการบริหารจัดการเรื่องของทีมชาติแล้วก็แน่นอนครับข่าวสารในเชิงลึกที่เจาะมานะครับในทุกๆทีมให้แฟนคลับที่ติดตามวงการฟุตบอลไทยเนี่ยได้ดูความหลากหลายนะครับแล้วก็นอกเหนือจากเรื่องของการติดตามช่องเราใครที่ดูแล้วนะครับยังไม่กด Subscribe กดได้เลยนะครับตอนนี้ใน YouTube Channel นะครับเดินหน้าผ่าน 300,000 sub ไปแล้วนะครับก็ไปต่อนะครับ 400,000 sub ก็ดูแล้วน่าจะยากนะครับไม่ง่ายแน่แต่เชื่อว่าทุกคนนะครับที่อยู่ตรงนี้ถ้าดูคลิปกันเยอะเนี่ยเดี๋ยวก็กระจายนะครับการมองเห็นไปสู่คนใหม่ๆส่วนใครที่ยังไม่ได้กดก็กดได้เลยตอนนี้นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนใน Facebook ก็ติดตามข่าวสารเราได้นะครับก็จะมีความหลากหลายอีกรูปแบบหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าในเชิงการอธิบายเนี่ยผมก็จะมาเล่าให้ฟังในคลิปแบบนี้อยู่แล้วใน TikTok ก็จะมีความบันเทิงใหม่ๆเข้าไปด้วยนะครับแล้วก็ในเว็บไซต์ก็จะมีข่าวสารเป็นคอลัมน์ให้ติดตามได้อ่านกันส่วนนี้ครับสปอนเซอร์ของเราเกรเน่นะครับยังอยู่กับเราแล้วก็แน่นอนเป็นโปรเอาใจด้อมนกอ้วนนะครับเกรเน่ก็เป็นเวอร์ชันพิเศษนะครับ X กับทาง Hard Rocker ครับลดสุดคุ้มเลยนะครับเพราะว่าจากปกติชิ้นละ199 บาทนะครับเหลือเพียงแค่159 บาทแล้วถ้าเกิดมี All member นะครับลดเพิ่มไปอีกด้วยโปรโมชั่นนี้นะครับเริ่มตั้งแต่วันนี้ถึง23 สิงหาคมนี้นะครับนี่ครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเนี่ยชิ้นเนี้ย199 บาทนะครับตอนนี้ลดเหลือ159 บาทนะครับต่อ1ชิ้นนี่ในกล่องก็มีผ้าพันคอนะครับก็ไม่เหมือนกันนะผ้าพันคอก็มี3ลายแล้วก็นอกนั้นก็จะมีนี่มีการ์ดด้วยนะครับมีการ์ดด้วยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีเขาจะมีงานเหมือนเป็น meet and greet ป่ะนะครับได้เข้าไปเจอกับทาง Hard Rocker นะครับแล้วก็ในกล่องก็จะมีเรเน่ทั้งหมด6ชิ้นด้วยกันนะครับต่อ1กล่องเนี่ยคือ1กล่อง1เซตมีของตามที่ผมบอกนะครับก็3สีซื้อได้เลยลดราคาเรียบร้อยแล้วก็จำกัดการซื้อด้วยนะครับเพราะโปรโมชั่นนี้เนี่ยหมดเพียงแค่23 สิงหาคมและจำกัดการซื้อเนี่ยคือ1บิลนะครับได้เพียงแค่10 สิทธิ์เท่านั้นนะครับซื้อได้เต็มที่เนี่ยก็คือ10 กล่องนะประมาณนั้นนะครับนั่นคือเงื่อนไขที่เราจะร่วมสนุกกันสำหรับกิจกรรมของเกรเน่นะครับที่เป็นสปอนเซอร์ของคิดไซโค้งส่วนข่าวสารมีอะไรติดตามกันบ้างนะครับไปดูกันเลยครับ
คลิปนี้ครับเรามาตามความเคลื่อนไหวของสโมสรที่จะลงเตะไทยลีกในเกมที่ 2 ช่วงสุดสัปดาห์นี้กันบ้างนะครับโดยในวันศุกร์เนี่ยจะเริ่มต้นที่เกมคู่ระหว่าง บีจี ปทุมที่บุกไปชนะสุโขทัยในเกมแรกต้องเปิดบ้านพบกับระยอง FC ที่แพ้คารังให้กับการท่าเรือโดยสิ่งที่น่าสนใจของ BG คือการลงภาพ 3 นักเตะที่ยังไม่มีชื่อในเกมแรกทั้งในรายของเซดิน เอ็นดีอาเย่ที่กำลังอยู่ในช่วงของการเรียกความฟิตรวมถึงอีกอร์เซเกเยฟที่ไม่มีชื่อในไทยลีกและก็อิกซันฟาดี้กองหน้าชาวสิงคโปร์ที่ก็ไม่มีชื่อลงเล่นในเกมแรกของไทยลีกเหมือนกันการเห็นทั้ง3คนลงซ้อมก็สอดคล้องกับบทสัมภาษณ์หลังเกมของเทกุซัง ในนัดที่บุกชนะสุโขทัยนะครับเขาบอกว่าขุมกำลังของทีมตอนนี้มีตัวเลือกมากขึ้นซึ่งทั้ง3คนเนี่ยก็กลับมาซ้อมได้สักพักแล้วนะครับเพียงแต่ว่าเคสที่มีสัญญาณดีสุดนะตอนนี้คือเซดีนที่ลงซ้อมและก็เล่นเกมหนักๆได้บ้างแล้วสภาพร่างกายก็อยู่ที่ประมาณ 80% ขณะที่อิกซานฟันดี้เองพัฒนาการดีขึ้นครับโดยเฉพาะเรื่องของสภาพร่างกายที่เริ่มจะกลับมาลงซ้อมตามโปรแกรมได้แต่ก็น่าจะยังไม่พร้อมในเดือนนี้ส่วนอีกอร์เซเกเยฟเองก็ลงซ้อมเบาๆได้บ้างนะครับแต่จากการประเมินเนี่ยทางสโมสรก็ขอเลือกที่จะไม่เสี่ยงและพร้อมจะรอใช้งานเขาในช่วงเลก2ต่อไป ขณะที่ลาสเฟลเวกหัวหอกที่ถูกถอดชื่อออกก่อนจะมีการลงทะเบียนเพื่อปิดตลาดซื้อขายในวันที่15สิงหาคมนี้ก็คือวันนี้นะครับที่เราพูดถึงกันในคลิปเนี่ยเจ้าตัวก็ยังมาร่วมซ้อมกับทีมอยู่นะครับแต่สภาพร่างกายเนี่ยถือว่าไปเคราะห์ร้ายที่เจ็บหลังล่างก็เลยไม่สามารถจะมีชื่ออยู่ในทีมชุดหลักของการลงแข่งขันในช่วงเลกแรกซึ่งแน่นอนครับเกมลีกคือสิ่งที่ต้องโฟกัสมากที่สุดแต่ว่าการที่เขาไม่มีชื่อในเกมฟุตบอลลีกเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าจะมีการยกเลิกสัญญาแต่อย่างใดเพราะว่าเขายังมีโอกาสจะถูกส่งชื่อลงเล่นทั้งรายการสโมสรชิงแชมป์อาเซียนหรือว่าช้อปปี้คัพรวมถึงฟุตบอล FA คัพลีกคัพและก็สิงคโปร์คัพด้วยซึ่งการถอดเฟลเวกออกและใส่ชื่อเซดีน ก็จะทำให้แผงหลังของ BG เนี่ยมีตัวต่างชาติเข้ามาประคองนะครับเพราะลำพังจะให้ใช้กองหลังไทยยืนคู่กันเนี่ยถ้ามีคนใดคนหนึ่งบาดเจ็บไป BG จะยวบทันทีและที่สำคัญเรื่องของความแข็งแรงรูปร่างสูงใหญ่ของตัวต่างชาติมันเป็นแกนหลักของทุกสโมสรที่ต้องมีอย่างน้อย1ตำแหน่งอยู่แล้วนะครับในแผงคู่เซนเตอร์ยิ่งทั้งในรายของชินภัทรลีออและก็กฤษดากาแมนเนี่ยไม่ใช่ปราการหลังที่รูปร่างสูงใหญ่การได้เซดีนเข้ามาก็ถือว่าจะช่วยตอบโจทย์ตรงนี้อย่างแน่นอนขอเพียงแค่จังหวะในการมาของเซดีนเนี่ยจะต้องไม่มีใครคนใดคนหนึ่งเจ็บก่อนนะครับระหว่างบอมกันและเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยจะเหลือกองหลังตัว spare อีกหนึ่งรายก็คือชนภัทรบัวพันธ์ซึ่งเป็นดาวรุ่งของทีมที่อยู่ในช่วงของการเติมแต่งประสบการณ์ดังนั้นการเลือกส่งปอนลงสนามเนี่ยจะต้องไม่เป็นการเร่งใส่ปุ๋ยแต่ต้องเห็นพัฒนาการของเขาในแต่ละเกมและสำคัญที่สุดคือจะทำยังไงให้เด็กดาวรุ่งคนนี้มีความกระหายในการอยากลงสนามในทุกๆนัดเพราะนั่นจะหมายถึงการที่ทำให้เขาเนี่ยเค้นฟอร์มที่สุดยอดออกมาได้และแน่นอนเมื่อเซดีนกลับมายืนเป็นปราการหลังตัวกลางกฤษดากาแมนก็จะถูกดันขึ้นไปเล่นมิดฟิลด์คู่กลางจับคู่กับทางคากุโตะโนซึดะซึ่งตอนนี้เหมือนจะทำงานหนักอยู่เพียงคนเดียวที่เล่นแล้วค่อนข้างชัวร์ขณะที่คริสติยองโกมิสดันอยู่ในช่วงของการปรับตัวนะครับจากเกมแรกกับสุโขทัยเนี่ยเอาเป็นว่ายังไม่น่าพอใจ ดังนั้นการมาของเซดีนเนี่ยจะทำให้มีแรงกระเพื่อมทั้งแผงกองหลังและแผงกองกลางที่จะต้องเร่งโชว์ฟอร์มในช่วงเวลา 3-4 เกมหลังจากนี้แหละครับซึ่งหลังจากเกมวันศุกร์เนี่ย BG ก็มีโปรแกรมกลางสัปดาห์รออยู่ด้วยนะครับที่พวกเขาต้องบุกไปเยือน PSM มากาซาในลีกของอินโดนีเซียนั่นหมายความว่าเกมกับระยองเนี่ยมีโอกาสที่โค้ชเทกูซังอาจจะมองหาเรื่องของการ rotation หรือว่าหมุนเวียนผู้เล่นซึ่งจาก squad ทีมและความใกล้เคียงกันของผู้เล่นชุดหลักและก็ชุด2เนี่ย การเจอกับระยองที่เล่นในบ้านเนี่ยพวกเขาต้องคาดหวังผลการแข่งขันได้ด้วยนะครับและจะเป็นการแข่งขันกันภายในทีมของผู้เล่นด้วยคนไหนอยากจะก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักจะมีโอกาสลงโชว์ฟอร์มในแมตช์นี้ก็ต้องพยายามทำผลงานของทีมให้ออกมาดูดีและผมคิดว่าจะมีการหมุนเปลี่ยนผู้เล่นหลายตำแหน่งถ้าเกิดผลการแข่งขันเป็นใจอาจจะยืนได้ชุดสตาร์ทแรกไปก่อนจากเกมกับสุโขทัยเพื่อเอาความมั่นใจและความต่อเนื่องของเกมแต่หลังจากนั้นเนี่ยต้องเปลี่ยนออกเพราะนี่เพิ่งจะเปิดฤดูกาลเพียงแค่ 1-2 เกมยังมีการเตะ3นัดใน1สัปดาห์ฉะนั้นการวางแผนจะต้องสม่ำเสมอและมองถึงมาตรฐานในระยะยาวด้วยนะครับที่ BG เนี่ยได้บทเรียนมาตลอดในช่วง2ฤดูกาลที่ผ่านมากับปัญหานักเตะบาดเจ็บภายในทีมแล้วตัวผู้เล่นชุด2เนี่ยไม่สามารถทดแทนได้ส่วนการออกไปเยือนทีมจากอินโดนีเซียเนี่ยมากัสซาตั้งอยู่บนเกาะกาลิมันตันตะวันออกถัดจากบรูไนไปซึ่งตอนที่ผมทราบมาเนี่ยอาจต้องเดินทางในวันเสาร์เลยนะครับและใช้เวลาประมาณ10ชั่วโมงเพราะว่ามันต้องบินจากกรุงเทพไปจาการ์ตานี่3ชั่วโมงแล้วแล้วก็ไปรอต่อเครื่องที่เกาะกาลิมันตันในตะวันออกอีกประมาณ 3-4 ชั่วโมงนั่นทำให้ทีมจะมีเวลาซ้อมเพียงแค่วันอาทิตย์วันจันทร์และวันอังคารก่อนจะลงสนามเตะในวันพุธคราวนี้กลับมาที่คู่ต่อสู้ที่ต้องเผชิญหน้ากันก่อนนั่นคือระยองนะครับจะบอกว่า BG เองเนี่ยมองเป็นของตายก็ไม่ได้เพราะว่าระยองน้องใหม่เนี่ยถึงแม้ทีมยังไม่ลงตัวแต่การเล่นในบ้านของพวกเขาเนี่ยก็ทำให้การท่าเรือเกือบจะแย่เหมือนกันเพราะว่าสิงห์เจ้าท่าเนี่ยมาแซงชนะก็ต้องรอให้ถึงช่วง15นาทีสุดท้ายเลยแล้วก่อนจะออกมาเยือน BG เนี่ยระยองเองซ้อมหนักมากเลยนะครับหลังจากที่แพ้ให้กับการท่าเรือในเกมแรกซึ่งพวกเขาเนี่ยก็ศึกษาวิธีการเล่นของ BG ในแมตช์ที่เจอกับทางสุโขทัยและมานี่มังกรเนี่ยพยายามจะปิดรูทคอสด้านข้างที่เป็นอาวุธหลักของ BG ในซีซั่นนี้รวมถึงการเล่นหน้าลายเกมรับสลับกับการเล่นหลังลายที่ BG เนี่ยทำได้ดีและได้ประตูด้วยโดยสิ่งที่พวกเขาพยายามจะโฟกัสก็คือการแผ่วท้ายเกมเพราะว่าเจอมาแล้วในแมตช์กับการท่าเรือดังนั้นถ้าเกิดความเข้มข้นและก็มาตรฐานในการเล่นเกม defense ยืนได้ถึง90นาทีเนี่ยปัญหาในการเสียประตูเนี่ยคงไม่เกิดแต่ว่าสิ่งที่ต้องดูก็คือนักเตะส่วนใหญ่เนี่ยก็อายุเข้าสู่เลข3กันทั้งนั้นนะครับความเก๋าเกมเนี่ยมันช่วยได้แน่อยู่ที่เจ้าบ้านมากกว่าว่าจะชวนทะเลาะตั้งแต่ต้นเกมเลยหรือเปล่าเพราะถ้าเกิด BG อยากได้ประตูเร็วเนี่ยอาจจะต้องเร่งเลยแต่ฟุตบอลมันก็ไม่ง่ายงั้นนะครับบางทีเร่งจนเกินไปมันก็ลนและถ้าเกิดว่าทำประตูไม่ได้อย่างหวังเนี่ยมันก็เสียความมั่นใจไปเรื่อยๆดังนั้นก็อาจจะเล่นตามจังหวะไปซึ่งเกมอาจจะยืดเยื้อดูน่าเบื่อไปหน่อยแต่มันต้องเน้นผลนะครับในช่วงต้นซีซั่นเพราะทีมมันยังไม่ลงตัวทุกตำแหน่งด้วยความมั่นใจของผู้เล่นด้วยทั้งเรื่องของความฟิตของแต่ละคนที่ไม่เท่ากันคือฟุตบอลพอเปิดซีซั่นปั๊บเนี่ยมันไม่ได้ดูเรื่องของปริมาณความฟิตแล้วนะครับมันจะดูเรื่องของการฟื้นฟูร่างกายว่ากล้ามเนื้อของใครพร้อมในการกลับมาใช้งานได้เร็วที่สุดแล้วโค้ชเองเนี่ยต้องไม่มองผู้เล่นจากความรู้สึก คือต้องมองข้อมูลจากฟิตเนสโค้ชนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยใครมีความฟิตเพียงพอที่จะลงเล่นในเกมแมตช์นั้นๆและที่สำคัญคือการซ้อมต่อ1สัปดาห์เพื่อรับมือกับคู่แข่งที่จะเจอในแต่ละนัดใครเหมาะสมที่จะเล่นในวิธีการไหนมากที่สุดซึ่งตรงนี้เป็น mindset ของทีมระดับกลางตารางจนถึงทีมท้ายตารางเลยนะครับถ้าไม่ละเอียดในเรื่องนี้เนี่ยเล่นแต่ละเกมโอกาสจะได้แต้มยากมากๆเพราะว่าทีมใหญ่ๆเนี่ยเขายังมีช้อยให้เปลี่ยนทั้งตัวผู้เล่นที่เยอะทั้งเรื่องของวิธีการเล่นหรือแม้แต่วิธีการเล่นเจาะไม่ได้แต่เขายังมีผู้เล่นที่มีคุณภาพในการเอาชนะแบบตัวต่อตัว ดังนั้นก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งถ้าเกิดว่าความฟิตในเกมรับไม่ถึงวินัยไม่ดีคุณก็จะเสียประตูด้วยวิธีการใดวิธีการหนึ่งของทีมใหญ่ที่เขาเตรียมไว้ฆ่าคุณได้ทุกเวลาไปต่อกันที่เรื่องของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับที่ต้องเตะในรายการสโมสรชิงแชมป์อาเซียนเหมือนกันในช่วงกลางสัปดาห์ต้องบุกไปเยือนกงอันฮานอยของมาโน่โพกิ้งแต่ว่าสุดสัปดาห์นี้เนี่ยพวกเขามีเกมบิ๊กแมตช์ต้องเจอกับแบงคอกยูไนเต็ดรองแชมป์ไทยลีกและก็แชมป์ FA ครับในซีซั่นที่แล้วที่เพิ่งจะอกหักแพ้ให้กับชานตงไครซานและก็ต้องตกไปเล่นฟุตบอล AFC Champions League 2ซึ่งความพร้อมของบุรีรัมย์เนี่ยก็ถือว่าตอนนี้ทุกตำแหน่งนะครับมีความมั่นใจมากๆขาดเพียงแค่ตัวเจ็บอย่างนฤบดินทร์วิรวัฒน์โนดมนะครับที่แขนหักและอยู่ช่วงการพักฟื้นรวมถึงลีออนพิชยะเจมส์แต่ถ้าเกิดประเมินจากฟอร์มตอนนี้ของผู้เล่นทั้ง2คนเนี่ยก็ไม่ใช่ตัวเลือกหลักที่โค้ชออสมาเนี่ยต้องกังวลแต่อย่างใดปราสาทสายฟ้าเองถือว่าได้เปรียบนะครับในเรื่องของความสดเพราะว่า BU เนี่ยมีเวลากลับมาซ้อมเพียงแค่2วันหลังจากเดินทางกลับมาจากจีนและต้องเดินทางไปแข่งกับบุรีรัมย์ต่อในวันอาทิตย์โดยเกมแรกกับหนองบัวเนี่ยถ้าว่ากันตามตรงก็ยังไม่ได้เห็นศักยภาพที่แท้จริงของบุรีรัมย์เนื่องจากว่าพวกเขาได้เปรียบตัวผู้เล่นหลังจากกิติคุณแจ่มสุวรรณเนี่ยไปโดนใบแดงไล่ออกฟุตบอลในครึ่งหลังมันก็เหมือนเข้าทางและก็ไม่ได้ประตูซะส่วนใหญ่ในช่วงเวลาณขณะนั้นผมเลยคิดว่าวิธีการที่จะใช้ในการเล่นกับ BU เนี่ยจะได้เห็นรูปแบบที่แท้จริงที่ออสมาเนี่ยอยากจะเป็นและจะเป็นวิถีทางที่จะเอาไปเล่นในฟุตบอล AFC Champions League Elite ด้วยเพราะคุณภาพของ BU เนี่ยก็ถือว่าเป็นทีมในเกรดสูงของบ้านเราดังนั้นการเล่นกับประจวบในเกมแรกรวมถึงกับชานตงที่แข้งเทพเนี่ยไปเจอมาผมว่าบุรีรัมย์พอเห็นแล้วนะครับว่าวิธีการเล่นเกมรุกแดนบนเป็นยังไงส่วน BU เองหลังเดินทางกลับไทยทันทีก็ต้องปล่อยนักเตะพักเต็มๆก่อน1วันเพื่อฟื้นฟูร่างกายรวมถึงวันพฤหัสด้วยพอวันศุกร์เนี่ยก็ถือเป็นช่วงเวลาล้ำค่าเลยครับที่จะได้ลงแท็กติกทบทวนวิธีการแก้ไขข้อผิดพลาดจากเกมกับชานตงและต้องเอามาใช้ในสถานการณ์ที่รับมือกับวิธีการเล่นของบุรีรัมย์ในวันอาทิตย์ผมคิดว่าแบงคอกเองเนี่ยคงแก้ไขอะไรไม่ได้มากเพราะว่าสิ่งสำคัญก็คือตัวหลักของพวกเขาที่จะใช้งานในเกมเจอกับบุรีรัมย์ถือว่าสมบูรณ์ที่สุดณขณะนี้แล้วนะครับขณะที่ปราสาทสายฟ้าเองก็ต้องพยายามบริหารจัดการให้ดีเพราะการไปเยือนกงอันฮานอยเนี่ยก็ไม่ใช่เกมที่ง่ายอาจจะมีนักเตะที่เป็นเพียงแค่ตัวสำรองในเกมลีกหรือไม่มีชื่ออย่างเคอร์ติสกู๊ดรวมถึงคิกอร์โมเรสและมาติอุสวากาสที่น่าจะได้ลงเล่นในเกมบอลถ้วยก่อนเพราะปฏิเสธไม่ได้ว่าเกมฟุตบอลไทยลีกสุดสัปดาห์นี้ของบุรีรัมย์เป็นบิ๊กแมตช์และพวกเขาต้องเน้นนะครับอย่างน้อย ในบ้านต้องไม่พลาดต้องมีแต้มคือเสมอเอาไว้ก่อนจะดีที่สุดแต่ถ้าเกิดเร่งได้ด้วยขุมกำลังหลักเนี่ยเขาคงมองถึงการเอาชนะได้เลยนะครับเพราะในแง่ของความลงตัวการเก็บตัวฝึกซ้อมเนี่ยยังไงก็ยังดูดีกว่าฉะนั้นฟุตบอลคู่นี้จะสู้กันที่จังหวะ transition เปลี่ยนจากรับเป็นรุกและเวลาเสียบอลก็คือการเปลี่ยนจากรุกเป็นรับใครพลาดโซนแตกไม่สามารถปิดช่องโหว่ในเกมรับได้ก็ถูกโจมตีและถึงขั้นเสียประตูอย่างแน่นอนเพราะได้ข่าวมาว่าความเข้มข้นในการฝึกซ้อมของกุนซือทั้ง2คนไม่ว่าจะเป็นออสมาและก็โค้ชแบนทศตอนศรีปานเนี่ยแทบไม่แตกต่างกันเลยไปกันที่เมืองทองยูไนเต็ดกันหน่อยนะครับหลังจากที่แพ้ให้กับนครราชสีมาในเกมแรกทางโค้ชจิโน่เลติเอรี่ก็ได้ให้ลูกทีมเนี่ยซ้อมต่อในช่วงเช้าอัดโปรแกรมแบบติดๆเลยเรียกว่าไม่มีเบรกสำหรับกิเลนผยองเพราะว่าดันออกสตาร์ทไม่ดีก็ต้องพยายามที่จะแก้ตัวกลับมาให้ได้ในเกมนัดต่อไปทันทีที่จะกลับมาเล่นในรังของตัวเองพบกับลำพูนวอริเออร์ในวันอาทิตย์นี้ก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่น่าสนใจนะครับและจากการที่ทีมของเขาเนี่ยยังไม่ลงตัวสักเท่าไหร่ในแผงมิดฟิลด์ ก็ทำให้ตลาดซื้อขายของพวกเขาเนี่ยมีการเปิดตัวนักเตะเพิ่มอีกหนึ่งรายในโควต้าอาเซียนนั่นคือจอห์นแพทริกสตราวกองหลังชาวฟิลิปปินส์และถือเป็นโควต้าอาเซียนรายที่ 4 ต่อจากยาคอบมาเลอร์สกอตวูดและโรนัลโดควาเต้เขาได้ถามว่า 4 คนเนี่ยโควต้าอาเซียนมันเกินนะครับเพราะว่าสูงสุดณขณะนี้มันได้เพียงแค่3คนในฤดูกาลใหม่แต่สามารถส่งลงสนามได้หมดอยู่แล้วดังนั้น1ใน4คนนี้ต้องมี1คนจะต้องไปเล่นเป็นโควต้าต่างชาติก็อยู่ที่ว่าจะเลือกใช้ใส่ใครเป็นโควต้าต่างชาติในแต่ละเกมส่วนที่เหลือก็ยืนพื้นเป็นอาเซียนเหมือนเดิมและการมาของแพทริกสตราเนี่ยนะครับถือเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์เลยถนัดทั้ง2เท้าเล่นได้ทั้งแบ็คและก็ปีกกองหลังตัวกลางก็เล่นได้รวมถึงมิดฟิลด์ตัวรับเส้นทางการค้าแข้งของเขาส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ในเยอรมันและเคยเล่นให้กับทีมเยาวชนของแอเบไลซิกร่วมงานกับปีเตอร์กูลาซี่ในด่านมือหนึ่งของทีมชาติฮังการีและก็อาเบไลซิกณตอนนี้ด้วยและก็มีทางรานี่เคดิราน้องชายของซาบี้เคดิราอดีตกองกลางทีมชาติเยอรมันชุดแชมป์โลกที่ปัจจุบันเนี่ยก็อยู่กับอูนิโอนเบอร์ลินและก็เออร์เมดินเดมิโรวิชกองหน้าชาวบอสเนียในวัย 26 ปีที่เพิ่งจะย้ายจากเอาส์บวกไปอยู่กับสตุตการ์ดด้วยค่าตัว 28 ล้านยูโรในซัมเมอร์นี้พอพูดถึงโปรไฟล์เนี่ยก็ไม่ธรรมดาแต่หลังจากนั้นนะครับทางแพทริกเนี่ยย้ายไปเล่นในดิวิชั่น 3 ของเยอรมันในปี 2017 และก็ตามด้วยฮันซาลอสตอกที่เจ้าตัวเนี่ยเพิ่งหมดสัญญาไปเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาแต่ว่าเป็นฮันซาลอสตอกทีมชุด 2 นะครับโดยฤดูกาลล่าสุดเจ้าตัวลงเล่นไป 18 นัดทำไป 1 ประตูในนามทีมชาติฟิลิปปินส์เนี่ยตัวเขาก็ลงเล่นไป 17 นัดยิงไป 2 ลูกและมี 1 เกมที่มีโอกาสเจอกับทีมชาติไทยในศึกชิงแชมป์อาเซียน 2018 รอบแบ่งกลุ่มและผลจบลงด้วยการเสมอ 1-1 เกมนั้นเนี่ยสุภชัยใจเด็ดยิงให้กับไทยนำก่อน 1-0 ก่อนที่สตาร์จะจ่ายให้กับทางโจวินเบดิกยิงไปฉลับชนเสาเข้าไปการมาของแพทริกสตราเนี่ยผมคาดการณ์ว่าตัวของนักเตะเนี่ยจะมาเล่นตำแหน่งกองกลางมากกว่าจะมาเป็นแบ็คนะครับเพราะว่า2ฝั่งของเมืองทองเนี่ยมันลงตัวอยู่แล้วซ้ายคือสถาพรแดงศรีและขวาคือทิสตองโดโดยจักรพันธ์ไพรสุวรรณที่เล่นได้ทั้งกองหลังและก็กองกลางซึ่งตอนนี้ก็กลับมาเล่นกองหลังอีกแล้วเนี่ยนะครับมันก็ชัดเจนแล้วว่าโค้ชจีโน่เติมแพทริกสตาร์มาเนี่ยเพื่อมาอุดรอยรั่วตรงแผงมิดฟิลด์ เพื่อทำให้คคนะคำยกเนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกเพราะว่าแผนของทางจีโน่เนี่ยสรุปแล้วพอเล่นหลัง4เนี่ยจะเป็น 4-4-2 diamond ด้วยนะครับจะมีกลางรับปักตัวเดียวและก็มีพิชาอุทราอยู่ด้านข้างรวมถึงเดนิสบูสยาแล้วก็ตัวรุกเนี่ยเป็นคคนะคำยกส่วนตัวบนคู่หน้าเนี่ยจะเป็นปรเมศอาจวิไลกับเฟลิซิโอบราวน์ซึ่งตอนนี้ผมว่าเขากำลังรอเอมิลโรบักสมบูรณ์มากกว่านี้รวมถึงให้โรนัลโดควาเต้ได้ปรับตัวแผนการเล่นและวิธีการใหม่ๆถึงจะถูกแต่งเติมและก็เสริมเข้ามาในเกมต่อๆไปดังนั้นพื้นที่แผงมิดฟิลด์เนี่ยจะทำให้ทีมเกิดความสมดุลนะครับถ้าหาจุดลงตัวได้ว่าใครจะลงเล่นเพราะ job ตัวรับเนี่ยมันจะมียาขอบมาเลอร์ที่พร้อมจะทำงานตรงนี้อยู่และการมาของแพทริกสเตาเนี่ยก็น่าจะเข้ามาเพิ่มความเข้มข้นตรงนี้ได้ขณะที่จักรพันธ์ถ้าเกิดถูกถอยลงไปเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์เนี่ยการออกบอลจะมีเวลาให้คิดจ่ายบอลได้มากขึ้นเพราะว่าจักรพันธ์เป็นกองหลังที่ออกบอลได้ค่อนข้างดีนะครับในระยะไกลแต่นั่นหมายถึงว่าการที่เขาจะออกบอลได้ดีเนี่ยต้องไม่ถูกคู่ต่อสู้รุมกดดันด้วยคือมันไม่มีใครหรอกครับที่จะออกบอลแม่นเมื่อถูกรุมดักแย่งดักตัดแล้วการถอยลงไปของจักรพันธ์ในเกมกับนครราชสีมาคือการ drop ลงไปเพื่อช่วยการเซตบอลและก็ทำให้ฟูลแบ็กทั้งสองฝั่งเนี่ยได้เติมเกมรุกขึ้นสูงเพราะการลงถอยไปยืนเล่นหลัง3ขนาบกับอาลีซิโซโก้แล้วก็อับบอสโอตาโคนอฟเนี่ยจะลดภาระในการออกบอลของทางอับบอสและก็อาลีโดย job หลักของทั้งสองคนจะเป็นหน้าที่ในการยืนคุม shape แล้วก็สกัดกั้นซึ่งตามวิธีการแท็กติกของทางโค้ชจีโน่เนี่ยเขาก็ต้องการสร้างเกมจากแดนหลังโดยมีกองหลังที่จ่ายบอลและมีคุณภาพมากพอก็ต้องยอมรับว่าทั้งอับบอสแล้วก็อาลีซิโซโก้เนี่ยยังไม่ได้ตอบโจทย์ตรงนี้แต่ถ้าเรื่องของการเล่นเกมรับถ้ายืนระบบหลัง3ผมคิดว่าการโดนเจาะทั้งเกมหน้าลายแล้วก็หลังลายเนี่ยเมืองทองจะลดปัญหาได้เลยเพราะปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่นะครับคู่ต่อสู้จะเล่นหน้าตัวเดียวแล้วก็มีกองหน้ากึ่งปีกมารุมหรือว่าบางทีมเล่นหน้า2ตัวเล่นหน้า2ตัวชนเซนเตอร์3ตัวเนี่ยปริมาณผู้เล่นตัวตัวในเกมรับมันก็ยังมากกว่าถ้าเกิดคู่ต่อสู้เนี่ยเอาปีกเข้ามารุมเนี่ยเซนเตอร์ที่รับผิดชอบฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่โดนบุกก็แค่ถ่างออกไปเอาคู่ต่อสู้ดังนั้นจากข้อมูลที่ผมได้มาเนี่ยเหมือนโค้ชจีโน่เขากำลังลังเลอยู่นะครับว่าตอนแรกจะเล่นหลัง4แต่ปรากฏว่าพอซ้อมในเกมอุ่นเครื่องและเห็นศักยภาพของผู้เล่นกลับทำได้ดีในโจทย์ของการเล่นหลัง5คือ 3-5-2 ก็เลยทำให้มีการเติมกองกลางตัวรับเข้ามาซะเยอะหน่อยนะครับและแน่นอนเกมรับมันลงตัวมากยิ่งขึ้นเนี่ยเดี๋ยวเกมรุกมันจะมีผู้เล่นที่เข้าไปเติมเต็มเลยทำให้ต้องมีอัดโปรแกรมความเข้มข้นของเรื่องฟิตเนสเข้าไปเยอะมากเพราะว่าจะสังเกตเลยนะครับว่าโค้ชจีโน่เนี่ยถ้าเสียบอลเนี่ยเขาอยากให้เข้าไปรุมเอาบอลกลับมาให้เร็วและไม่อยากให้เกมมันดึงช้าเลยแต่ในเกมกับนครราชสีมาเนี่ยจะสังเกตว่าผู้เล่นของเมืองทองมีจังหวะดึงบอลช้าหน่อยเพราะผมเข้าใจนะครับว่าการเล่นแบบนี้มันใช้พลังงานเยอะมากๆถ้าเกิดว่าความฟิตตั้งแต่เริ่มต้นของผู้เล่นเนี่ยไม่ได้มีต้นทุนที่ดีเนี่ยการจะมาทำในช่วงเดือน2เดือนเนี่ยมันยังเปลี่ยนไม่ได้แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันซ้อมจนชินและทำแบบอัตโนมัติเนี่ยนี่เป็นสิ่งที่ฟุตบอลไทยต้องการเลยนะครับเวลาเสียบอลรุมดักตัดเร็วทุกคนมี reaction มีความพยายามในการเข้าหาบอลไม่ใช่ค่อยๆเดินถอยลงไปเล่นเกมรับกันหมดถ้ามันเล่นกันแบบนี้เนี่ยฟุตบอลไทยมันก็ไม่พัฒนาดังนั้นสิ่งที่เมืองทองทำวิธีการและวิถีทางถือว่าเดินมาถูกแล้วนะครับอยู่ที่ว่าผู้เล่นคนไหน จะสามารถตอบโจทย์สิ่งที่โค้ชจีโน่ต้องการและต้องไม่เสียดายนะครับคนไหนทำไม่ได้ก็ต้องนำสำรองคนไหนทำได้ถึงแม้ว่าคุณภาพดีกรีจะสู้ตัวหลักไม่ได้แต่ถ้าเกิดตอบโจทย์ก็ต้องเอาลงเพื่อให้เกิดการแข่งขันในการฝึกซ้อมส่วนเรื่องนึงนะครับที่ถือว่าเป็นประเด็นที่น่าพูดถึงก็คือวิธีการของผู้ตัดสินนะครับในการจับสลากว่าจะเลือกใครไปทำหน้าที่คู่ไหนในแต่ละสัปดาห์แล้วก็ matchday ที่2เนี่ยก็ได้มีการจับสลากไปแล้วในช่วงบ่ายเมื่อวานในสัปดาห์แรกนะครับมันมีหลายอย่างที่ต้องตั้งข้อสงสัยทั้งเรื่องของความไม่พร้อมจากการถ่ายทอดสดก็กลายเป็นว่ามีการจับสลากเอาไว้ก่อนและก็มีการเอามาออกอากาศทีหลังที่เรียกว่าสดหลอกตามภาษาทีวีนะครับมันก็เลยทำให้เกิดข้อครหาว่าเฮ้ยแบบนี้มันไม่โปร่งใสหรือเปล่าซึ่งจริงๆเนี่ยตามเนื้อหาผม confirm นะครับว่ามันไม่ได้มีอะไรอยู่ในกอไผ่แต่ว่าจุดที่มันสำคัญที่สุดคือด้วยวิธีการนะครับขั้นตอนมันเยอะเกินไปคือถ้าเกิดมาถึงแล้วจับเลยเนี่ยผมว่าไม่น่าใช่ประเด็นเพราะว่าถ้าจะว่ากันตามหลักการเนี่ยสิ่งที่ดีสุดที่จะใช้และทำให้คนเชื่อถือเนี่ยมันไม่ใช่วิธีการว่าจะจับใครลงโถไหนคือมันต้องเอาวิธีการตัดเกรดคะแนนผู้ตัดสินครับแล้วก็กางโชว์ไปเลยทุกสัปดาห์ซึ่งเรื่องนี้ผมเคยพูดไปแล้วนะครับแต่ว่ามันก็มีเรื่องวงในบอกว่าเขาไม่อยากเปิดเผยคะแนนเพราะมันกลัวจะเสียกำลังใจกับผู้ตัดสินบางคนซึ่งผมไม่เห็นว่ามันจะแปลกตรงไหนเพราะว่าตามหลักการเนี่ยทุกคนก็ควรจะรู้คะแนนของตัวเองนะครับว่ามีข้อดีข้อด้อยยังไงและถ้าเกิดผู้ตัดสินเนี่ยมันมีเกรดของมันมันมีคลาสของมันเนี่ยคุณภาพในการตัดสินเนี่ยมันก็จะฟ้องออกมาอยู่แล้วในแต่ละเกมซึ่งในฝ่ายผู้ตัดสินเนี่ยเขามีการประเมินกันอยู่แล้วในทุกสัปดาห์พอประกาศออกมาสื่อมวลชนก็ทราบแฟนบอลก็ทราบผมคิดว่าปัญหามันจบเลยนะครับมันจะไม่มีประเด็นเลยว่าเฮ้ยผู้ตัดสินทำไมต้องอยู่โถนั้นโถนี้เพราะว่าคะแนนมันเรียงลำดับมาแล้วคะแนนเยอะอยู่โถแรกคะแนนรองลงมาโถ2คะแนนน้อยโถ3อะไรก็ว่ากันไปผมคิดว่ามันไม่น่าจะเหนือบ่ากว่าแรงนะครับถ้าใช้ระบบนี้แล้วเคยพูดไปแล้วด้วยนะครับซึ่งไม่ใช่เรื่องใหม่เลยที่ผมนำเสนอแต่หนึ่งสิ่งที่น่ากังวลในการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินสัปดาห์แรกเนี่ยนะครับโดยรวมนะภาพรวมถือว่าดีแต่มีหลายช็อตที่ VAR เนี่ยต้องเข้าไปช่วยและภาพของ VAR เนี่ยมันไม่ค่อยชัดเพราะพอต้องดึงภาพถ่ายทอดสดมาเนี่ยปรากฏว่ามันไม่มี super slow มาช่วยและพอมันเป็นภาพช้าธรรมดาเนี่ยนะครับมันจะกระตุกมากและพอต้องใช้แบบ frame by frame คือดูแบบช็อตต่อช็อตเนี่ยความชัดเจนมันแทบไม่มีเลยมันเลยทำให้ VAR ทำงานนานขึ้นและมันทำให้เกมมันหยุดบ่อยขึ้นความต่อเนื่องของเกมเนี่ยมันก็ไม่มีเพราะมันใช้เวลาในการพิจารณานานไปหน่อยและก็มีการปล่อยไก่ดอกใหญ่ด้วยในเกมคู่ระหว่างราชบุรีกับนครปฐมที่ผู้ช่วยผู้ตัดสินเนี่ยยกธงล้ำหน้าในจังหวะเตะมุมของเอเนสโตซึ่งจังหวะที่เตะไปเนี่ยมันโดนกองหลังของราชบุรีสกัดมาแล้วไปเล่นต่อซึ่งลูกนี้มันไม่ล้ำหน้าอยู่แล้วนะครับก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงเกิดความผิดพลาดแบบนี้ได้ซึ่งมันไม่ใช่กติกาอะไรที่ซับซ้อนเลยแต่ด้วยคุณภาพของผู้ตัดสินตัวหลักๆตอนนี้ก็ออกไปเป่าต่างประเทศเยอะและที่สำคัญเนี่ยคนจะนั่ง VAR เนี่ยมันต้องสอบผ่านด้วยนะครับกับกระบวนการสอบนั่งเป็นผู้ช่วยผู้ตัดสิน VAR ดังนั้นเนี่ยคนที่ลงไปเป่าส่วนใหญ่เนี่ยเอาตรงๆชื่อชั้นน่ะยังสู้คนที่นั่ง VAR ไม่ได้ซึ่งผมก็บอกไว้เสมอนะครับว่าสุดท้ายเนี่ยคนที่ถือกฎและคนที่แม่นที่สุดเนี่ยมันคือผู้ตัดสินในสนาม VAR คือผู้ช่วยแต่ปัญหาณตอนนี้มันกลายเป็นว่าผู้ช่วยผู้ตัดสิน VAR เนี่ยมันไม่พอ มันก็เลยอาจจะเป็นเหตุที่ทำให้เราเนี่ยเห็นผู้ตัดสินหน้าใหม่ค่อนข้างเยอะในช่วงสัปดาห์แรกซึ่งก็ควรจะปรับปรุงในเรื่องนี้ให้เร็วที่สุดนะครับเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยมาตรฐานของผู้ตัดสินเนี่ยมันจะมีระดับของมันอยู่แล้วทั้งผู้ตัดสิน elite ที่ได้จากฟีฟ่าจาก AFC ผู้ตัดสินชั้น1ชั้น2และผมย้ำอีกครั้งหนึ่งผู้ตัดสินในสนามต้องเก่งที่สุดต้องแม่นที่สุดและ VAR เป็นเพียงแค่ตัวช่วยเท่านั้นนะครับถ้าคุณไปให้ความสำคัญกับผู้ช่วยผู้ตัดสิน VAR คุณจะเสียผู้ตัดสินดีๆที่ควรจะได้ลงไปเป่าในเกมแมตช์สำคัญเยอะมากเพราะคนที่คุมสถานการณ์ของเกมส่วนใหญ่มันคือผู้ตัดสินในสนามไม่ใช่ผู้ช่วยผู้ตัดสิน VAR นะครับแต่หนึ่งเรื่องที่น่าห่วงที่อยากจะพูดบ่อยครั้งแล้วก็คือวันนี้เนี่ยไม่ว่าใครจะมาดูก็ตามผู้ตัดสินก็ยังมีการแบ่งเป็นก๊กเป็นเหล่าเหมือนเดิมเพราะว่าในทุกสังคมเนี่ยเราต้องยอมรับนะครับว่าคุณจะให้ทุกฝ่ายสามัคคีกันเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ขนาดการเมืองเนี่ยยังทะเลาะกันชิบหายวายป่วงกันตลอดและกลุ่มก้อนของวงการผู้ตัดสินเนี่ยนะครับอย่างที่ทราบมาเนี่ยมันก็มีเยอะเช่นแก๊งอีลิทแก๊งไฮโซแก๊งเด็กบ้านนอกถ้าผมพูดผิดเนี่ยคุณด่าผมได้เลยนะเพราะในกลุ่มผู้ตัดสินเนี่ยผมได้ยินเรื่องราวแบบนี้มาตลอดเพราะอะไรไหมครับเพราะว่าการแบ่งตามภูมิลำเนาหรือว่าตามรุ่นของผู้ตัดสินเนี่ยมันก็เลยอาจจะเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้เกิดปัญหาเพราะถ้าเกิดเราจะเปิดจริงๆเนี่ยนะครับเรื่องการประเมินผู้ตัดสินเนี่ยมันก็มีการตั้งข้อสังเกตเหมือนกันว่าบางคนเป่าดีแทบตายทำไมคะแนนไม่สูงแต่บางคนเนี่ยเป่าผิดพลาดมีรายงานมาจากสโมสร แต่ดันไม่มีการพูดถึงและก็ได้คะแนนเยอะซะด้วยก็ยังไงฝากผู้บริหารที่มีส่วนเกี่ยวข้องและกังวลในเรื่องนี้เนี่ยเข้าไปตรวจสอบเลยครับและเน้นย้ำว่าการประเมินผู้ตัดสินเนี่ยมันต้องสามารถตรวจสอบได้และต้องกล้าที่จะเปิดเผยต่อสาธารณชนเพราะมันคือสิ่งที่ทำให้เกิดความน่าเชื่อถือของวงการผู้ตัดสินและมันจะเป็นหลักการที่ทำให้เกิดการจับสลากที่มีความเป็นธรรมมากยิ่งขึ้นถ้ายังยึดหลักการนี้อยู่แต่สุดท้ายนะครับผมก็ยังยืนยันว่าการจับสลากผู้ตัดสินไม่ใช่ทางออกทั้งหมดมันเป็นเพียงแค่วิธีการที่ทำให้เกิดความสบายใจแต่ในเชิงของการพัฒนาเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าเราดูจากหลักการสากลนะครับคุณสังเกตได้ว่าผู้ตัดสินของไทยเราก็ได้ที่เขาถูกจ้างงานไปเนี่ยเขาจะไปเป็นทีมงานเลยทั้งผู้ตัดสินในสนามผู้ช่วยผู้ตัดสิน2คนและก็ผู้ตัดสินที่4เพราะอะไรครับเพราะมันคือทีมเวิร์กในเรื่องของการสื่อสารไงทุกคนรู้ใจซึ่งกันและกันจังหวะแบบไหนที่จะสื่อสารกันจังหวะแบบไหนที่จะช่วยเหลือกันแต่ของเราเนี่ยมาจับสลากกันทุกสัปดาห์นั่นหมายความว่าผู้ตัดสินแต่ละคนจะไม่ได้ทำงานกับทีมงานชุดเดิมๆที่เข้าขาแล้วก็รู้ใจแล้วเมื่อไหร่ล่ะครับมันจะมีผู้ตัดสินที่เป็นทีมแข็งๆมันก็จับฉ่ายกันอยู่แบบนี้ครับมันก็เหมือนฟุตบอลนะครับฟุตบอลถ้าเกิดคุณจะเปลี่ยนตัวทุกนัดเนี่ยมันไม่มีหรอกครับเรื่องของทีมเวิร์กแล้วก็การเล่นร่วมกันหรือว่าความสามัคคีผู้ตัดสินก็เหมือนกันและเป็นโจทย์สำคัญด้วยเพราะถ้าเกิดผู้ตัดสินทำงานร่วมกันและมีคุณภาพเนี่ยตัดสินออกมาในบางจังหวะถึงแม้จะมีความผิดพลาดแต่นักบอลก็ยังเกรงใจเพราะเขารู้ว่าผิดพลาดแบบสุจริตแต่วันนี้พอมันเกิดปัญหาสะสมกันมาหลายสิบปีเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าผู้ตัดสินก็ตั้งแง่กับนักบอลนักบอลก็ตั้งแง่กับผู้ตัดสินเจ้าของทีมก็ไม่ไว้ใจนี่ยังไม่รวมเรื่องของการติดสินบาทค่าสินบนหรือว่าเลี้ยงดูปูเสือกันก่อนเกมการแข่งขันหรือว่าหลังเกมการแข่งขันซึ่งณวันนี้มันก็ยังมีอยู่นะครับไม่อยากจะพูดกันให้เสียบรรยากาศแต่มันก็เป็นเรื่องที่แก้ไขยากจริงๆถ้าไม่หาคนที่เข้าใจเรื่องนี้ลงไปแก้ปัญหา มาปิดท้ายกันที่เรื่องของไทยลีก 2 หลังจากล่าสุดไทยลีกแล้วก็ ทรูวิชั่น เนี่ยได้ออกโปรแกรมการถ่ายทอดสดมาเป็นที่เรียบร้อยก็จะเห็นว่า ทรูวิชั่น เนี่ยจากเดิมนะครับมีช่องบอลไทยแค่4ช่องได้ขยายเพิ่มมาเป็น8ช่องแล้วก็ถือเป็นเรื่องดีนะครับ เพราะว่าแฟนบอลที่ไม่สามารถไปสนามได้พวกเขายังติดตามการถ่ายทอดสดได้ทุกคู่ด้วยและไม่ต้องไปลุ้นเปิด live score ดูคราวนี้ผมต้องเล่าย้อนไปถึงก่อนความวุ่นวายในสัปดาห์แรกที่ถ่ายไม่ครบทุกคู่ว่ามันเป็นเพราะการสื่อสารระหว่างบริษัทไทยลีกสมาคมและก็ทรูวิชั่นเนี่ยแหละครับเพราะว่ามันไม่มีความชัดเจนเหมือนกับฝ่ายจัดเนี่ยยังลังเลอยู่นะครับว่าการถ่ายทอดทุกคู่เนี่ยจะประเมินความเสี่ยงไหวหรือเปล่าในเรื่องของค่าใช้จ่ายเพราะว่าการจัดการแข่งขันทั้งหมดทั้งเรื่องของการผลิตสัญญาณในการถ่ายทอดสดแล้วส่งไปที่ ทรูวิชั่น เนี่ยจะเป็นงบประมาณของบริษัทไทยลีกดังนั้นการถ่ายไทยลีก2เพิ่มขึ้นมาอีกประมาณสัก200กว่าเกมเนี่ยมันคือค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นมาอีก20กว่าล้านบาทแต่สุดท้ายนะครับเมื่อเคาะกันลงตัวถึงแม้จะสร้างความสับสนในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ก็มีเรื่องดีเกิดขึ้นเพราะว่าเมื่อมีการถ่ายทอดครบทุกคู่ตั้งแต่เกมที่2เป็นต้นไปเนี่ยมันก็จะเพิ่มแรงกระตุ้นต่อการอยากจะซื้อแพ็กเกจดูบอลไทยของ ทรูวิชั่น มากขึ้นคราวนี้สิ่งที่ True ต้องทำก็คือการสร้างความเชื่อมั่นในแอปพลิเคชันของตัวเองเหมือนกันในแพลตฟอร์มของตัวเองเหมือนกันว่าต้องมีความเสถียรดูแล้วต้องไม่กระตุกดูแล้วต้องไม่จอดำเพราะราคาที่ต้องจ่ายก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าในมุมผมเนี่ยผมมีกำลังจ่ายผมคิดว่าราคา1,000 กว่าบาทเนี่ยผมโอเค happy ถ้าเกิดได้ดูไทยลีก2แต่บางคนก็มองว่ามันแพงซึ่งอันนี้มันก็นานาจิตตังเพราะว่ากลุ่มลูกค้ามันก็มีหลายเกรดนั้นอีกหนึ่งเรื่องคือ feedback จากผู้ใช้ถ้าเกิดผู้ใช้ที่เป็นคนซื้อไม่ตอบสนองกับแพ็กเกจในราคาต่างๆเนี่ยผมเชื่อว่าเดี๋ยวก็จะมีแยกออกมาเป็นลีกเลยนะครับหรือว่าเป็นแพ็กเกจรายนัดเพื่อให้มันสร้างรายได้ได้มากขึ้นคืออาจจะไม่ได้เน้นการขายแบบกลุ่มเล็กๆและได้เป็นเงินก้อนเพื่อความสบายใจแต่อาจจะต้องเน้นเป็น volume คือคนซื้อเยอะขึ้นแต่ราคาในการซื้อไม่ได้สูงแต่ก็สามารถเก็บกินได้เป็นรายเดือนตรงนี้ก็อาจจะตอบโจทย์สำหรับคนถือลิขสิทธิ์อย่าง ทรูวิชั่น แต่สิ่งที่น่าห่วงที่สุดก็คือเรื่องของการถ่ายทอดสดนะครับที่ตอนนี้คุณภาพโดยรวมเนี่ยมันยังไม่น่าพอใจและควรต้องได้รับการแก้ไขโดยด่วนซึ่งด้วยความที่เป็นทีมใหม่ที่เพิ่งจะมารับงานในการถ่ายทอดฟุตบอลแบบเต็มตัวเนี่ยก็ต้องฝากทางบริษัท Man in Motion นะครับที่รับงานในการถ่ายทอดตรงนี้และก็มีบริษัทที่เป็นทีมซับอีกหลายๆทีมที่ไปช่วยเร่งในการแก้ไขปัญหาร่วมกับบริษัทไทยลีกและก็ทาง ทรูวิชั่น ด้วยที่ต้องเป็นคนประเมินว่าคุณภาพในการถ่ายทอดสดที่ส่งสัญญาณกลับมาเนี่ยมันเหมาะสมกับสิ่งที่พวกเขาต้องการหรือเปล่าเพราะถ้าเกิดพูดในเรื่องของเชิงคุณภาพเนี่ยเราไม่ควรต้องมานั่งตั้งคำถามกับเรื่องของงานถ่ายทอดสดแล้วเพราะถ้ามันไม่ดีขึ้นมากกว่านี้มันก็ควรจะไม่แย่ลงไปมากกว่าเดิมเอาเป็นว่าก็ให้กำลังใจนะครับแล้วมารอลุ้นในสัปดาห์ที่2กันต่อว่าปัญหาที่ถูกสะท้อนไปในสัปดาห์แรกเนี่ยจะรับการแก้ไขไปกี่หัวข้อหรือถ้าเกิดว่าแก้ไขในทุกหัวข้อเนี่ยมันก็ perfect เลยจะได้ส่งผลต่อความต้องการของแฟนบอลที่อยากจะติดตามฟุตบอลไทยให้มากขึ้นด้วยแหละครับ
และทั้งหมดนี้นะครับคือคิดไซโค้งบอลไทยยังไงต้องคิดไซโค้งฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในทุกช่องทางกันด้วยนะครับทั้ง YouTube Facebook TikTok แล้วก็เว็บไซต์นะครับส่วนที่ครับสินค้าของทาง Grainey นะครับ X กับทาง Hard Rocker นะครับปกติ1กล่องกล่องละ199 บาทตอนนี้เหลือกล่องละ159 บาทแล้วถ้าเกิดซื้อนะครับที่เซเว่นนะครับเป็นสมาชิกของ All Member ลดเพิ่มอีกที่สำคัญอย่าลืมนะครับไปซื้อกันได้โปรโมชั่นเนี่ยหมดถึง 23 สิงหาคมนี้เท่านั้นนะครับและจำกัดการซื้อนะครับต่อ1ใบเสร็จซื้อได้สูงสุดเนี่ยคือ10 กล่องเท่านั้นนะครับเดี๋ยวซื้อไปแล้วก็จะมีสิทธิ์ในการจับรางวัลไปร่วมงาน Meet and Greet กับทาง Hard Rocker ด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปบอลไทยยังไงต้องคิดไซโค้งลาไปแล้วสวัสดีครับ